สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพูดเรื่อง UPS นะครับ ไอ้เจ้าสำรองไฟนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ZIRCON นะครับ Smooth-i นะครับ ตัวนี้1,200 VA นะครับ แล้วก็ 720 วัตต์นะครับ ซื้อมาประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วครับ ซื้อมาตอนนั้นประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ราคาถูกลงมาแล้วครับ เหลือ 3,000 กว่าบาทนะครับ เวลาไปซื้อในออนไลน์ของ Official นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมีปัญหาครับ มีปัญหาใครที่ซื้อตัวนี้แล้วมีปัญหาไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถนะครับส่งเครื่องนะครับ ไปที่สำนักงานใหญ่นะครับ ให้ช่างเขาซ่อมได้นะครับ เขาเคลมให้เราฟรีนะครับ แต่ว่าเราจะต้องลำบากส่งไปนิดเดียวครับ ส่งของไปนิดเดียวแค่นั้นครับ เขาก็จะ ตรวจให้ฟรี เปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรี แล้วก็ส่งคืนมาที่เรานะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อนะครับ เพื่อนๆต้องดูว่าคอมของเพื่อนๆเนี่ย กินไฟเท่าไหร่นะครับ กี่วัตต์นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมใช้คอมนะครับ เป็น PC นะครับ มันกินอยู่ประมาณ 700 กว่านะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ครับ 1,200 นะครับ 1,200 VA 720 วัตต์นะครับ สบายๆนะครับ แต่ว่าตอนหลังผมเริ่มเอา Mac มาต่อด้วยครับ พอมันเริ่มกินไฟมากขึ้น ตอนนี้เริ่มจะเอาไม่อยู่ครับ ปีกว่าๆเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะส่งเคลมนะครับ ทีนี้พอจะส่งเคลมไม่มีเครื่องใช้นะครับ ก็เลยไปซื้อตัวนี้ครับ ยอมเจ็บแต่จบครับ ไปซื้อ SYNDOME ครับ ATOM นะครับ ตัวนี้คือ 2,000 VA ครับ แล้วก็ 1,200 วัตต์นะครับ ก็คือจัดเต็มครับ เสียบ 2 เครื่องได้แล้วครับ สบายๆนะครับตัวนี้ครับ หน้าตาดีทีเดียว แต่ว่าตัวเนี้ยซื้อมาประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ 9,500 ละมั้งนะครับ ซื้อที่ JIB นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อ Official น่าจะถูกกว่านี้นะ ในออนไลน์นะครับ เพื่อนๆลองดูราคาก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้มันดีกว่ายังไงนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัว SYNDOME นะครับ มันดีกว่านิดนึงก็คือถ้ามีปัญหานะครับ เขาบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมงนี่คือการบริการนะครับ ถึงที่นะครับ มีช่างมาซ่อมถึงที่นะครับ ดีตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะแพงกว่านะครับ ถ้าของ ZIRCON สเปคใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ มันก็จะตกประมาณ 6-7 พันนะครับ ก็คือไอตัว SYNDOME อ่ะแพงกว่านะครับ แต่ว่ามีประกันถึงบ้านนะครับ แต่ว่าตัว ZIRCON เนี่ยราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่า เราอ่ะต้องส่งสินค้าไปให้ช่างเขาดูนะครับ ที่สำนักงานใหญ่เขาไม่มีสาขาย่อยนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับว่าอยากได้แนวไหนนะครับ ผมขอเป็น ตัวนี้แล้วกันผมขี้เกียจส่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ทั้ง2อันเลยครับ ใช้ดีทั้งคู่ครับ ใช้ดีทั้งคู่ครับ ประกัน 2 ปีด้วยทั้งคู่เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ